สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาชมสวนข้าวโพดเด้อจ้า นี่ สวนข้าวโพดสัตว์นะคะ เป็นข้าวโพดสัตว์เด้อจ้าบ่เป็นข้าวโพด อ่ากินเด้อ นี่นะคะ เดี๋ยวพามาย่างชม นู่น นะคะ ฝั่งหนึ่งก็สิอยู่อัน พู้นอีกฝั่งหนึ่งนะจ๊ะปลูกสองฝั่งนะจ๊ะเนาะ นี่ อันนี้มาดูกัน ตอนนี้อายุนะคะ อายุต้นของเขานะคะ ยังบ่ทันได้ถึงสองเดือนปานใดนะคะ อีกประมาณสิบกว่ามื้อนี่ล่ะ แดดโพดนะคะ จังจะครบสองเดือนนะคะนี่ เขียวแบบนี้เลย มันก็จะมีต้นที่แบบว่า ใบแหล่ๆนิดนึง โอ้ย บางกล่อง มันจะมีต้นที่แบบใบแหล่ๆนิดนึง เพราะว่าตอนนี้อากาศหนาวนะคะ ข้าวโพดก็หนาวคือกันนะคะข้าวโพดก็หนาวก็เลย ต้นก็เจอเลย แหล่ บางต้นนะคะ นี่ ดูเลยนะคะ ข้าวโพดสัตว์ของเรากำลังงามเลยค่ะ นี่เขาก็จะอ้อมหัวไว้นำนะจ๊ะนี่นี่นี่อ้อมหัวไว้ อ้อมหัวไว้เพราะว่าเขาเลี้ยงงัวนำนะจ๊ะ นี่ ป้องกันน้องวัวเขามากินสวนข้าวโพดของเรา นี่นะคะนี่ สวยงาม มาเบิ่งว่าเราจะได้ผลผลิตหลายส่ำใดเด้อจ้ะ พามาอัปเดตแค่นี้ก่อนนะคะ